สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พี่น้องค่ะมื้อนี้
มีแขกรับเชิญ
มีแขกรับเชิญ <laughs> หนูน้อยสองคน
มา
กำลังสิกลับบ้านไปจังหวัดอะไรนะหนู
นราธิวาส
นาราธิวาสเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้อันน้องๆสวัสดีเป็นภาษายาวีพี่น้องค่ะพูดสิลูก
อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะ
อ่า
น่า
มะตุ
สลามอะลัยกุม
อ่ะกินข้าวค่ะพี่น้องค่ะกับข้าวหลายอย่างแต่ว่าอันอันนี้แกก็ชอบก็เรียกออกไกลๆยกขึ้นมาอย่างนี้ได้ลูกเออจับอย่างนี้
เออ
โอเค
ครับ
แล้วก็ถ้าหนูจะกินแกงหน่อไม้ก็ตักใส่ไปเลย
กินอันกินลูกชิ้นก็
เออ
อ่านาง
ว่า
โอเค
นางย้องย้อเอา
ไม่เอากินเยอะ
เออ
นางย้องย้อ
ได้ไหม
ฮะ
เออ
นางย้องย้อเอา มันมันเตี้ย
มาค่ะพี่น้องคะ
ปึ๊บ อยากไปยังไง
แกเบิ่งคลิปซุ
อ่า
นั่งเลย
เมื่อ หยิบเอาแบบนี้
สวัสดีครับ
ตักเลยลูก
ร้าน
เนี่ย
ร้านที่บางคางทอง แกเบิงซูมือได้แกว่า เมื่อไหร่จะทำคลิปอ่ะสัน
เดี๋ยวไปเข้าด้วยว่าจะ
อยาก เอออยากเดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าด้วยอ่ะสันเดีย
เดี๋ยวจะยิงเหยียบมา
กินเลย
เราจะกลับนราธิวาสแล้ววันนี้
เอาแนวลูกหยิบปลาร่อนตักนั่นใส่ร้านนะ
อ่ะ ยื้อเอา ยื้อ
เจ้าซ่อนการตักให้แก
ฮะไม่ไก่กันเลยลูกศิษย์มา
ยกกินสิพี่น้องคะบ่เป็นอย่างหรอกเนาะ
แล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ยัง
ปลาปลาทอด
ยัง ไม่
ปลากินได้ลูก
มื้อนี้ ต้องบ่มีเมนูหมูครับเพราะว่าแกว่ากินหมู
ถอยถอยถอยหน่อย
อ่ะ กิน กลัวไม่เห็นกล้องก็นั่งอย่างนี้สิ นั่ง นั่งอย่างนี้
อืม
นั่นเหมือนขี้
เออ
เออ นั่งอย่างนั้นเอออย่างซี่
อืมนั่งอย่างนี้
เออ
เออ
อ่ะอืมนั่งอย่างนี้
นั่ง
บอกว่าเขาบ่เอาหลายย่างอ้วนมาสั่นพี่น้องเอ้ย
เออ
ทำไมมันไม่ได้ยิน
ได้ยิน
ไปไหน
เออ เดี๋ยวรอไปดูหน่อยจะได้ยินเนาะ
เอาคนสวยมา เอาจานมา เดี๋ยวยายให้ใส่ให้
เบิ่งซุมื้อ
รุ่นนี้ต้องเป็นย้ายเลยเด้อพี่น้อง
เบิ่งซุมื้อว่าซั่นตีหนึ่งตีสองก็มานอน
ก็สิมีกับเขาวของแกอยู่ แต่ว่าก็อยากมาเล่นน้ำ
นี่ปลาทอด
แล้วยังกับบริเวณนั่งมาเนี่ย
ไม่ได้ยิน
<laughs>
ไม่ได้ยินทำไมมันได้ยิน
อ่า จริง
กลับบ้าน จะไปขึ้นรถไฟ ถึงบ้านพรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้ถึงไหม ถ้าไป
สองมื้อ
จะจะนอนจะนอนกรุงเทพ
นอนกรุงเทพ
โอ้น้องกรุงเทพ
แล้วก็จะกลับบ้าน
จ้ะ
<laughs>
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินอยู่หรอก บ่จ่อปากมันนั่นกัน <laughs>
อืมอืม
ปลาเคี้ยวกันเลย
เคี้ยวเคี้ยวดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวกลางขาคอเด้
กินเลย อืม
เล็กน้อยเก่งนะพี่น้องเว้าเลย ภาษาไทยหรือภาษายาวี
ไม่กิน
อืม นี่ลูกชิ้นนะ
ปลาร้ากินเป็นไหม ปลาร้าไม่เป็น
กินกับส้มตำเป็น
แถวบ้านก็ปีกินปะ อ๋อกับส้มตำ
เจียวบอง
แกเป็นนั่น
อร่อยมากเลย
แฟนคลับเป็น เอฟ ซี กบมันถึงอะไรนะ
อร่อยมากเลยแม่
เดี๋ยวรอรอไปดูตัวเองนะ
เราไปดูตัวเองนะ
เออ
แกเบิ่งทุกคืนอยู่แล้ว
เออ กดติดตามหรือยัง
ยัง กดแล้
<laughs>
<laughs>
วกดกดกดแล้ว
กดติดตามตัวแดงๆแล้วก็กดกระดิ่งด้วย
ตัวแล้ว
จะได้เห็นว่าเออเวลายายหนิงลงคลิปอ่ะ
กดแล้วเมื่อคืน
ไม่ได้บอกแกได้แกเห็นอะไรอย่างไรวุฒิที่แรก
จะได้เห็น
เมื่อคืนดูนี่คน
ไม่เคยบอกแกเถียแกมา
ใครบอกว่า
นี้ดู
กินอะไรเหรอในห้องมาสั่นเนี่ย
ทำคลิป ใครบอกทำคลิปถึงรู้
ดูดูใน YouTube
เนาะ
อ่า
ทำไมถึงเห็นอ่ะ
ทำไมถึงเห็น
ไม่รู้
มันเด้งขึ้นเลยเหรอ
มันเด้งขึ้น แล้วก็เลยรู้ว่าเป็นพี่กบกับยายหนิงใช่ไหม อืมเก่งครับ
ไม่เคยนิม
เราจะมาอีกวันไหนเนี่ย
ไม่รู้
ไม่มาแล้ว
ไม่มาเว้ย
ทำไมอ่ะ
มาไม่รู้ว่าจะมา
ไม่มาจะได้เจอกันเหรอ
อ่าอ่า
<laughs>
ลูกพี่
มาสิ
ดูคลิปอืม
เราปิดเทอมแล้วก็มา
ลูก
หนูชื่ออะไรนะลูกผู้หญิงนะ
นัสรี
มัสลีแล้วหนูอะ
นัสลี
ประมาณประมาณ
ฟิฟิลิมาน
โอ้ยเนาะ
ฟิลิมาน
ฟิลิมานกับนัสลีพี่น้องจ๋า
นัสลี
อร่อยมากเลย
อร่อยมาก
มาเลย
อร่อยอะไรอ่ะ ตักให้หน่อยดิ
อืม
ว่าง
เอาอีกปะ
ขอเอาอันนี้อย่างเดียว
เออเอาจานยกขึ้นไปลูกเอาจานยกขึ้นไปเออนั่นแหละ
จานแล้วอืมนั่นแหละ
เอาลายอยู่เด้อพี่น้องค่ะแต่ว่าเด็กน้อย เพิ่นจะกินขนมกับกินของมาตั้งห้องแล้วก็อยากมาเล่นน้ำเลยเชื่อ
ต้องพูดอย่างนั้นด้วยเหรอ
อืมพูดแล้วเนาะ
ที่พูดอย่างนั้นพูดอย่างนั้น
เพราะว่ายายหนิงพูดอีสานไง
อ่ะ
พูดอีสาน
ฟังออกฟังรู้ฟังออกบ่
ฟังรู้เรื่องไหม
ฟังออกบ่ ฟังรู้เรื่องไหม
แซ่บ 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 อีบอ
นั่งยองๆมันถึงจะเห็น
นั่งยองยอ
อืม
แบบนี้
อืม นั่งมามัสลีนั่นแหละ
มาหนึ่ง
วัสลี
อืม
ต้องแบบนี้ต้องยืน
ครับ ใช่
ต้องทำแบบนี้
ใช่
นะเห็นแล้ว ครับพี่น้อง
อืม
เออถ้าเราไม่ต้องพูดพี่น้อง
หนูกี่ปีแล้ว อายุเท่าไหร่
อ่ะ
คนนั้นอายุเท่าไหร่
คือขวบ
หก
หนู
หกขวบ
อันเจ็ด
เรียนโรงเรียนเดียวกันไหม
ไม่ไม่ไม่
อันนี้เรียนอีพี
เวลาไปโรงเรียนเขาจะโพกหัวปะ
นะ
โพกหัวไหมโพกหัวเหมือนน้ามี่อ่ะ
ไม่รู้
เขาผ้าครอบหัวไหม
ผ้าคลุมอ่ะผ้าคลุมหัว
เขาผ้าคลุมหัวไหม
กับพี่น้อง
ผู้หญิงเด็กเด็กผู้หญิง
พี่น้อง
พี่น้อง
แซบนี่แซบนี่ภาษายาวีว่าไงแซบ อร่อยอ่ะ
ไม่ใช่สะดะสะดะ
ละ
นะครับ
ใช่ปะ
อืมถูกแล้ว
แปลว่าอร่อย
นะครับ
ใช่ปะ
อะไร
ไม่ให้ตามแล้วเลย นะตามแล้วจะกลับแล้ว <laughs>
พูดไม่ได้ ฮัลโหล
เขาว่าอะไร เขาว่าอะไร
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
โอ้ว่า
เขาว่าอะไร
ให้ ให้ให้แม่อาบน้ำอาบน้ำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้าน
อ๋ออาบน้ำก่อนก่อนกลับบ้าน
อืม
นะ
ยังไม่ได้จับเอง
ไปไปโรงเรียนเขาพูดภาษาไทยไหม หรือพูดภาษายาวี
พูด พูดภาษาดาเวียกับภาษาไทย
อ๋อ
กับอังกฤษ
คุณ
โอ้
อังกฤษ
อันนี้เรียนอีพีอันนี้เรียน
โอ้พูดอังกฤษมาได้
เออ
ธรรมดา
ก็ไม่จะ
เก่งเก่งน่ารักที่ว่า
พี่น้อง กิน
อ้ำ
อ่ะ
อ้ำดิ
เออออกกล้อง
ชิ้นนั้นก็แน่นอน
ลูกชิ้นตา
ตักเอาลูก เอาช่วยไปใกล้ๆ ใกล้มาหัว
อืม
พี่น้อง พี่น้องขอบอกว่า
อย่าง โอ้
แกบ่กินแกยาก
แกบ่กินก็เลยเอาเอาไว้ไก่ซั่นเด้
เอาไปใกล้ๆหน่อย
อยากให้มีหมูนะว่าซั่นเด้
เปิดยกพวก
น้องโปแซ่บหลาย
แจบยังบุ
กินแกงหน่อไม้บ่
มาไม่กินตัวเองอะ
มีเจียวพี่น้อง
อร่อย
อร่อย
ไปแล้วจะคิดถึงกันไหม
อะ
ถ้าคิดถึงก็ดูคลิปเด้อ
อ่ะ
แล้วก็กดกดรูป ที่มันเป็นนิ้วโป้งอย่างนี้เห็นไหมก็แตะ
ก็มี
เออ
กระ
ก็มี
กดกระดิ่ง
อย่าไปแตะแตะลงอย่างนี้นะ <laughs> กดขึ้นโอเคโอ้เก่งเก่ง
กดกระดิ่ง
ก็แหม
เออ คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นไหม พิมพ์อ่ะภาษาไทยพิมพ์ได้ไหม
ภาษาไหน
บ่ทันได้เป็น
พี่โกบยายหนิงคิดถึงนะ
อยู่
บอกงี้
เออแต่แต่ว่าไม่มีเฟซพี่กบ
อืมเดี๋ยวก็เขาให้ไปให้ไลน์ให้เฟซกันไป
ขอ
บอกว่าคิดถึงพี่กบ
ครับ
<laughs>
ตักเลยลูกให้เจ้าข้าวอยู่ เอาข้าวไหม
ไม่เอาละ
รอไหม
เอาแล้ว กินหมดยังอ่ะเอง
ยัง มันไม่แล้ว ขึ้นนะ นี่
อืมนั่งแบบนี้มันจะได้เห็นตัวเอง
อืม
มันจะได้เห็น
โต๊ะมันสูงพี่น้อง
นะ
เด็กน้อยตัวเตี้ย
แล้ว นั่งรถอะไรรถไฟอ่ะ
รถไฟ
สองวันถึง กี่วันถึง
สองวัน
สองใบ
สองวันถึงโอ้ นั่งดักด่านหมดแล้ว
ไป
<laughs>
<laughs> นั่งดักด่านหมดแล้วเราจะหอด
นั่งเครื่องบินถึงแล้ว
วันนี้นอนที่กรุงเทพก่อน บ้านใครลูกอยู่กรุงเทพ
อะ
บ้านใครอยู่กรุงเทพ
ไม่มีบ้านไกล
แล้วไปนอนที่ไหน
อ๋อตรงสถานีรถไฟอะเนาะ
ลงทารถต่อรถ
เห็นเหรอ
ไม่มีน้ำเหรอ
นี่
อืม แล้ว
อืม
เอ้ยเอ้ย
เจ้าก็
น้ำปะ
โอ้โอ้ตาย <laughs> ไม่หน่อย
ดูดิมันเล็กมากสวยมากเลย
อืมเปิดเอาน้ำ
อ่ะ
อืม
เอามาไหมขวดหนึ่ง นี่แก้ว
เทใส่แก้วให้น้อง ทั้งน้องทั้งหลานล่ะพี่น้อง
เนาะร้านเหรอ
นี่มันกินเหรอ
รุ่นเหรียญ เอิ้นยายหนิงอะถือแล้วเอิ้นพี่กูกระถือ
เป็นพี่เราถือแล้ว
อืม
ก็ถือว่าเอา
อืม
พี่น้องอร่อยมาก
<laughs>
อืม พี่น้องอร่อยมาก
พี่น้องอร่อยมาก อร่อยมากพี่น้องอย่าพูดตดสิ
กินแล้วนะ
หลายคนก็กราบอยู่ด้วยพี่น้อง
ตั้งไหน
ข้างล่างด้วย
แล้วข้างล่างก็ได้
อืมครับ
มาเป็นสีฟ้า
อืม เวลาแม่มันทำงานก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวให้พี่กบโหลดแล้วก็จะได้ลงก็จะได้ดูเลย
ดูบนรถไฟไปเลย
อะ
กดไลค์
ถ้ากดติดตามแล้วอ่ะคลิปมันจะเด้งขึ้นเป็นตัวแดงๆ
ดูบนรถไฟเลย
โอเค
โอเค
อืม
อิ่ม
ไปไปไปในห้อง
ไปไปเฮ้า ก็จะได้กลับเนาะ
เอา
อืม
บอกบอก บอก เอฟ ซี ยายหนิงเป็นภาษายายบีดิบอกว่าหนูจะกลับบ้านแล้ว
บอกแล้ว
อย่าลืมกดติดตามด้วยอ่าพูดเป็นภาษายาวีดิ
อ่า เอา
อ่ะ
พูดดิ เอาลุกขึ้นมาดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวยายหนิงจะบอก
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็น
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 เอาหนูพูดดิ
ไม่เป็น
หนูจะกลับบ้านแล้ว
ไม่เป็น
หนูจะกลับบ้านแล้วบอกงี้พูดภาษายายบีอ่ะอ่าพูดดิ
พูดแล้ว
แล้วก็เด็ดจ้ะ
หันหน้ามานี่ดิเขาจะได้เห็นเอาพูดหนูจะกลับบ้านแล้วนะครับบอกเงี้ย
ภาษายาบี
ใช่
อ่า พูดดิ
อ๋อคิด
บอกแล้ว
ไม่เอา
อาย
อ่าพี่น้องคะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจ
อาย
เด็กน้อยเพิ่นมายาม
ครับ
อยากกินแล้วอิ่ม
หน้าเพิ่นอยู่ห้องข้างๆนี่ก็อยากมาเรียนน้ำ ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี สุหมองสุบอนไปแล้วนะคะเอาบ๊ายบายก่อนเลยยาย
อ่ะบ๊ายบายสวัสดี
บา
หนิงสวัสดีค่ะ
ครับ
ย